ค่ะสวัสดีค่ะ นานา Channel ชนบทนอร์เวย์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เลาะริมแม่น้ำเลาะริมน้ำธารค่ะ มาดูผัก มันก็มีค่ะ ไม่แย่งอาหารทาส แย่งอาหารกระต่าย เลาะริมน้ำ เจอดอก ผักกระแตน เจอดอกผัก อะไรนะผักตั๊กแตน ตอนนี้มันมี เพี้ยค่ะลง ไม่เก็บ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้ค่ะ ผักชีล้อมตรงนี้ สดมากนะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวดูคลิปต่อไป เราจะ ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานมานะคะในคลิปต่อไป